สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดคำเที่ยงนะคะ จะมาหาของกินภายในงบ 200 บาท
200เลยเหรอ
เกินแน่นอน
200เลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยมันรักจริง นี่โหวตอันนี้
ก็เป็นบทอันนี้
สีนี้สวยต่อยิ่งชุบ
ไม่เป็นเอาสอง <laughs>
40 บาทครับทุกคนฮับฟูดูปลอกคอแถมดูแมวเหลืออีก160ไปกันต่อ
ตามมา ได้ปลอกคอน้ำโจ๊ะ มา
นี่ไงทาโกยากิ
แอปสมองเธอ
แอปออ ยังเราก็มีสมองเขากินมาเหมือนเธอเธอทำไปแอปสมองมาได้สินะ
ไม่สมองมันมี
เราเหลืองบอีก130 บาท
130แบบ เก่งมนุษย์
ต่อไปก็คนเยอะเข้าตังนี่ดีกว่า
เอาเมื่อกี้ก็เดินเข้าทางเนี้ย
บอ เมื่อกี้เข้าถึงตังนู่น
ทางนี้
สำหรับงบ100 บาทนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านวาดนะคะเราไม่ได้มานั่งให้เขาสเก็ตเพราะว่าไม่ได้แต่งหน้ามาเลยลงเลย นี่รูปนี้รูปนี้
วาดที่ไหนบ้างเนี่ยครับ
อ๋อไปตามกาดนัดนะครับประตูท่าแพ ถนนบัวลายแล้วก็สันกำแพงนี้แล้วแต่วันครับงานฤดูหนาวอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดอยู่เชียงใหม่กลับมาบ้านก็จะวิ่งตามกาดนัดครับแถวนี้ครับ แถวบ้านเงี้ยครับฝากงานด้วยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
มา
ปิดคลิปโลด แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
อะไรจะต้านความหิวคะ ไม่ได้หรอคะยำมาม่า โหหมูปิ้ง
เจอละระวังรถ ไม่จบ
ไม่จบจบสุดของเราก็คือ
นี่ครับผม
ข้าวแกง20 บาท
ตัว